สวัสดีค่ะ วันนี้นุกก็มาทำสีผมค่ะ นี่เปลี่ยนโฉมเลย เป็นสีแดงค่ะ มาทำร้านของน้องเมล เป็นยังไงบ้างคะ สีสวยไหม นี่
สีผมสวยมาก จะบอกว่าสีผมจริงๆของพี่นุ๊กซี่สวยมากนะคะ
<laughs> นี่ จากเดิมที่ผมเข้มมากเลย แล้วก็มาทำที่นี่ผมไม่เสียด้วยค่ะ ถ้าอยากมาก็มาได้เลยที่
แวะมาที่ซอยสายใหญ่รัชดา 36 นะคะ ก็เดี๋ยวมิลลี่จะ add ไลน์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนี่ไป follow IG พี่เขาได้นะคะ IG พี่นุ๊กซี่เดี๋ยวเมลจะ add tag ไว้ขึ้นไว้ตรง หัวข้อ บอกว่าไม่ได้เจอพี่เขาง่ายๆนะ เพราะว่าพี่เขาแบบออกงานอีเวนต์ใหญ่ๆค่อนข้างเยอะนะคะ พี่นุ๊กซี่ก็เป็น top 10 ของพริตตี้เมืองไทยนั่นเองโยโฮ พี่บอกเลยว่ามาทำที่เนี่ยไม่ถึงหมื่น
ใช่แล้วมาทำที่นี่ไม่ถึงหมื่นไปที่อื่นนี่อาจจะเฉียด20,000ได้นะคะ ถ้าผมหนาๆแบบ
คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของราคาแต่ว่าเราเน้นในเรื่องของคุณภาพนะคะนี่พริตตี้ดังๆตัวแม่ๆนะคะ
นี่
มาที่นี่หลายคนแล้วนะพี่นุ๊กเนาะ
ใช่เรียกตัวแม่มาที่นี่ก็เลยต้องมาบ้างค่ะใครอยากมาก็มาทำสีผมได้นะคะ แต่สีนี้ห้ามทำนะคะซ้ำแล้ว ห้ามจดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวลิขสิทธิ์แหละ
ตอนนี้มีอีกคนหนึ่งทำอยู่เดี๋ยวมาให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก่อนหลบนิดนึงหลบนิดนึงเนาะ
เฮ
หลบหน่อยหลบหน่อยให้ดูพี่ฟาฟี่หน่อย นี่
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาให้ดูพี่ฟ้าใหม่บ๊ายบาย
สวยแต่สวย บ๊ายบายดูสีผม
สีสวยมาก
แต่วันนั้นพี่คะสีพี่
ต้องมีแข่งเดียวกันเลย